สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับเราสองคนวันนี้ผมอีซูออฟนะครับ
อิซูซุดาค่ะ
เรามาในงาน ISUZU VIP Day วันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเป็นลูกค้าจากโซน3จังหวัดนะคะก็คือลูกค้าจังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็ยะลานะคะแล้วก็จากสาขานาราธิวาสและสุดท้ายค่ะจากลูกค้าสาขาสุไหงโกลก
อือฮึ อ่าฮะ โอ้โหมาล่างสุดเลยนะฮะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะมาจากสามจังหวัดเราพามาเที่ยวที่ไหนกันคะพี่ออฟ
วันนี้เรามาที่สงขลา
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในงานเลี้ยงดินเนอร์เย็นนะคะรับรองว่าอลังการ108งานสร้างแน่นอนนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมลากูน่า
ใช่ ฮะ ใช่แล้ว ฮะ ใช่แล้วเป็นโรงแรมเปิดใหม่ของสงขลาเลยนะฮะ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะรับรองค่ะว่าทริปนี้นะคะ VIP สมชื่อแน่นอนค่ะ
แน่นอน
โอเคเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะเราพาไปชมกันเลย
ด้านในเลยครับเชิญครับ
ตามไปเลยค่ะ ตะเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
น้องดาน้องออฟครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ไพฑูรย์เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่ไพฑูรย์ครับ
ะ
อีซูซุยะลาครับ
ผู้จัดการอิซูซุยะลา
แน่นอนครับ
หนุ่มหล่อจากอิซูซุยะลาเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่ไพฑูรย์ของเรา
แน่นอนฮะ
เดินทางมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับวันนี้รู้สึกสดชื่นและยินดีมากครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กิจกรรมของเราโอเคไหมคะ
โอ้ work มากเลยครับอิ่ม สนุก
แล้วก็ได้ข่าวว่าถ่ายรูปจนเมมนะคะ เต็มไปแล้ว
เต็มเลยครับ
ต้องขอ iPhone 14 แล้วล่ะค่ะเมมเต็มขนาดนี้นะคะ
ต้องถอยแล้วครับ กลับไปต้องจัดแล้วครับ
อันนี้หนึ่งครับนิดหนึ่งครับว่าลูกค้าจากยะลามากี่ท่านวันนี้ฮะ
ทั้งหมด 5 ท่านครับ
เห็นไหม
5 ท่าน
ชื่อลูกค้า VIP Day ต้องคัดแบบไม่
ใช่
ใช
ได้เยอะแยะมากมาย่ฮะ
อาชีพหลากหลายแล้ว
ใช่
อ่า
ก็ ต่างพื้นที่กันแต่ละอำเภอนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็หวังว่าลูกค้านะคะ จะสนุกกับทริปนี้ของเรา
อ๋อแน่นอนครับ
อ่าฮะ
นะคะ
แน่นอนครับ
แล้วนอกจากสาขายะลาเรายังมีสาขาอื่นอีก เดี๋ยวยังไง
ใช่
ครับ
รบกวนพี่ไพฑูรย์เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์สาขาอื่นอีก
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องอ๊อฟน้องดาวครับสวัสดีคร
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
วันคนต่อไปสาขาไหนคะพี่อ๊อฟ
เมื่อกี้ยะลาเนี่ยต้องมาสาขานี้เลย
ค่ะ น่ะ
นราธิวาส
ใช่ นี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
่โอ้โหสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยะ เดี๋ยวยืนสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ยืนสัมภาษณ์
นี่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 แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ได้พี่ยะอีซูซุนราธิวาสนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวพี่ยะอยู่ตรงกลางหน่อยค่ะ โอเค วันนี้ของสาขานาราธิวาสมากันกี่คนเอ่ยคะลูกค้า
ลูกค้ามาสี่ท่านนะครับ
สี่ท่าน
ครับ
ได้ข่าวว่าพี่ยะขับเองเลย
ก็ขับให้น้องๆได้นั่ง
โอ
อื้
ย VIP ใช่
เป็นผู้จัดการน่ารักมากนะฮะพี่ยะเนี่ย
VIP จริงๆนะคะ ผู้จัดการสุดหล่อของเรา
น้องๆน้องๆก็แบบมาแบบ ไม่มีใครหลับเลย
โอ้โห ก็คือนั่งเมาท์มอยกันตลอดทริปเลย
<laughs> ก็คือ ไม่พี่ขับเสียว
<laughs> กับเสียวนะฮะ
เราบอกว่าเมื่อไหร่จะถึง
<laughs> หวาดเสียวใช่
ในนี้
ลูกค้าว่าเป็นไงบ้าง feedback วันนี้ฮะสำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็ ลูกค้าประทับใจตั้งแต่อิซูซุปัตตานีแล้วตั้งแต่อาหารเช้า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มาที่สงขลาก็นครในก็ทุกคนก็ยังไม่ได้เคยมาก็
ใช่
เราก็ดีใจนะเพราะว่าเขาก็ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเราก็เอ้ยตอนแรกว่ามาแค่สามจังหวัดเอ้ยมาสงขลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากอะไรเงี้ยแต่พอมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราจัดให้แบบแต่ละที่นี่ว้าวๆทั้งนั้นเลยใช่
ใช่ใช่เป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์ของสงขลา
ครับครับ
ใช
บ้านเรา
่
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองนะคะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยรับรองว่าไม่ว้าวนะคะ
ไม่ว้าวไม่ได้ละ
ใช
ไม่ว้าวไม่ได้
่
ไม่ว้าว
บางที
ติดอ่าง
ไม่ได้ละ
ถ้าเกิดว่าไปลงโซเชียลเนี่ยทุกคนก็
เลยนะคะอยู่ดีก็ติดอ่างนะคะ
น่าจะแบบ
ยอดไลค์กระจาย
อยากมา อ่
ใช่รู้สึกว่า
ไลค์
า
แต่ละคนก็คือเมมเต็มกัน
กระจาย
ใช
เลยนะคะ ถ่ายรู่ปไปเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็รบกวนพี่ยักษ์เพียงเท่านี้
ได้ครับได้ครับ
นะคะ เพราะว่าเราเห็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ เดินผ่านไปเมื่อกี้นะคะ
อ่า
ยังไม่รู้ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขานิดนึงนะคะขอบคุณพี่
โอเค
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ยะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้ว2 สาขาหนุ่มหล่อทั้งนั้นยังมีอีกหนึ่งสาขา
ใช่สองสาขาใช่เลย อีกหนึ่งหนุ่ม
ไม่พูดถึงไม่ได้ตอนนี้
อีกหนึ่งหนุ่ม ใช่ค่ะ
นี่ก็หล่อเหมือนกัน
และเขามาจากล่างสุดเลยนะ
ใช่สิ
ได้ข่าวว่าออกตั้งแต่ตี 4เลยจากสาขาของเขานะคะไปพบกันเลยค่ะ
ฮะ ใช่
จากสาขาโกโลกค่ะ
ใช่โกโลกครับผม
เย
สวัสดีค้รับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้หนุ่มหล่อของเราแนะนำตัวหน่อยนะคะ
นะครับผมนะครับพี่เทวันนะครับอิสุเสโกลกนะครับ
ค่ะผู้จัดการของเรานะคะสุไหงโกลกนะคะ ได้ข่าวว่าออกตั้งแต่ตี 4เลยเหรอคะพี่เทวัน
ออกรถตั้งแต่ ตี 4นะครับเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
โอ้โหน่ารักที่สุดเลย
วันนี้ ผู้การพาลูกค้ามาทั้งหมดกี่ท่านนะเนี่ยฮะที่มาร่วมงาน
ทั้งหมดมา4ท่านนะครับ
4 ท่านนี่นะครับ
โอ้สี่ท่านนะคะ
มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ
อ่า
ค่ะแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมของเราวันนี้
โอ้วันนี้นะครับตื่นเต้นมากนะครับเป็นสถานที่ที่เราไม่เคยมานะครับ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
เราเป็นครั้งแรกที่จัดในโซนของปัตตานีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนอะอันนี้ใช่เราก็เลย
มันเพิ่งซาลงไง เราก็เลยคัดเฉพาะลูกค้ากลุ่ม VIP เล็กๆก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอกาสหน้าก็ต้องมาเยือนอีกนะครับ
โอ้โหได้เลยค่ะพี่เทวันยัง
นะครับ
สงขลาบ้านเรา
ไงเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวอาจจะมีทริปต่อไปนะคะที่ไหนก็ยังไงก็รอติดตามชมได้
<laughs> ฝากติดตามดูนะครับ
ยินดี
ได้ค่ะยังไงขอบคุณพี่เทวันมากนะ
ยินดี
ขอบคุณ
คะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
มากครับมาครับมาครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่า
อ่ะไปเลยค่ะ
นะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านแล้ว3หนุ่มหล่อ
ใช่ค่ะ
แต่ยังมี1สาวสวย
ใช่เป็นสาวสวยคนเดียวในโซนนี้นะคะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากผู้จัดการปัตตานีใช่ค่ะเดี๋ยวไปเจอกับสาวสวยของเราค่ะ
สาขาปัตตานีถูกต้องแล้วฮะ มาเลยครับ โหดูแลลูกค้าอยู่เลยสวัสดีค่รับคนสวยสาวสวยหนึ่งท่านนะฮะ
นี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เค
เป็นผู้จัดการที่สวยสุดแล้ววันนี้
ใช่นะคะเพราะว่าเป็นหญิงเดียวใช่นะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
คนเดียว
ได้ค่ะ พี่เค้กนะคะสิริพรอิสรางกูลณอยุธยานะคะอีซูซุปัตตานีค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่เค้กวันนี้พาลูกค้ามาจากสาขาปัตตานีกี่คนคะ
ค่ะ อ๋อของพี่เค้กทั้งหมด7คนค่ะ
โอ้เยอะสุดเลย
โอ้เยอะสุดเลยเยอะสุดเลย
นะคะเยอะสุด
เส้นใหญ่เส้นใหญ่เนี่ย
เรี ยกว่าเป็นเจ้าสาขาเจ้าภาพ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
นะคะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับทริปของเรา
ทริปของเรานะคะลูกค้า happy ทุกคนเลยนะคะน้องๆน่ารักทุกท่านเลยค่ะแล้วก็บอกว่าถ้ามีกิจกรรมต่อไปอย่าลืมพวกเขา
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ได
ค่ะ
นะครับ
้แน่นอนเราไม่ลืมแน่นอน
เราก็จะแนะนำบอกต่อ
ยังไงก็ฝากติดตามสาขาปัตตานีด้วยนะครับ
ได้ ได้ค่ะโอเคค่ะ
นะคะ
โอเคเราไปสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่า
ได้
มีแอบอมยิ้มอมยิ้ม
โอเคพี่เค้กขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับครับ เมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้ว4สาขาด้วยกันผู้จัดการนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นผู้จัดการนะคะที่เป็นตัวแทนของสาขา
ใช่แล้วครับ
นะคะแต่ว่านอกจากผู้จัดการแล้วเนี่ย
เราต้องสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยวันนี้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างใช่ใช่ครับ
ใช่ พระเอกของเรา ใช่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ลูกค้าคนแรก
ดูก่อนว่าคนไหนดี
ใช่แต่ว่าวันนี้นะคะถ้าเกิดว่า
ไม่รู้ตัวนะเราจะไปแอบซุ่ม
เราดู บรรยากาศเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าธีมเนี่ยจะเป็นลายฟ้าอย่างนี้เลยนะคะ
คือ ที่พี่ไม่ได้ใส่มาเนี่ยปกติพี่มีแค่สีขาวแล้วก็สีดำ
โอ้โห โอ้โหเลยนะคะ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากัน
โอเคไปเลยค่ะไปเลยค่ะนี่เดี๋ยวขอสะกิดก่อน
มาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเดี๋ยวเชิญหน่อยค่ะนี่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 
ไม่เป็นไรนั่งก็ได้
อ๋อ นี่นี่นี่อยากจะให้เห็นชุดทั้งชุด
อ๋อ
เดี๋ยวน้องอยู่ตรงกลางเลยค่ะนี่ให้ดูชุดทั้งชุดเลยนะคะวันนี้นะคะ
วันนี้เป็นลูกค้าจากสาขาไหนเอ่ย
สาขาปัตตานีค่ะ
ปัตตานีปัตตานีนี่สวยนะผู้จัดการก็สวยลูกค้าก็
อ๋อสาขาปัตตานี
ใช่
สวย
ใช่ แล้ววันนี้นะคะมาร่วมกิจกรรมกับ Isuzu ของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็สนุกนะคะ อยากบอกว่าจากที่ไม่เคยมาอยู่ในวงการแบบนี้ คืออยากบอกว่าสุดยอดมากค่ะ
โอ้
ค่ะ
ประทับใจหรือเปล่าวันนี้ฮะ
ผู้จัดการดูแลได้ดีมากค่ะ
โอ้โ
โอ้
นะคะ
ทั้งสี่ท่านเลยใช่ไหม
ผู้จัดการเค้กนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็สตาฟเองก็คือดูแลไม่มีขาดตกบก่พร่องไปเลย
ทุกคนเลย ใช ใช่เลยค่ะ
นะคะโอเค
ไม่มีที่ติเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวอย่า ลืมนะเดี๋ยวต้องร่วมกิจกรรมด้วยมีของรางวัลด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วก็กระซิบนะคะว่ามีคาราโอเกะให้ร้องด้วย
นะครับ ใช่นะขอโต๊ะละเพลงก่อน
ใช่ใช่แต่ว่าแบ่งไมค์ให้พิธีกรร้องด้วยนะคะอันนี้ขอนะคะ
ได้ข่าวซุ่มซ้อมมา10 เพลงใช่ไหม
ซุ่มซ้อมนะคะเส
ลูกค้าซ้อมมาเท่าไหร่กี่เพลง
ียงแหบนี่ก็คือจากการซ้อมคาราโอเกะนะคะโอเคขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เพลงเดียวนะฮะ อ่ะ ผมมากครับมากครับครับครับ มีสาวหนึ่งท่านนะครับมาเลยตามเลยครับ
คนนี้เนี่ย ไม่ขอสัมภาษณ์ไม่ได้นี่เมื่อกี้แอบเห็นนะไปว่ายน้ำอยู่ชุดว่ายน้ำอยู่นะคะเราจะใส่แล้วแต่ว่ากลัว
นะ แซบแซบสุดเลย เมื่อกี้พี่เพิ่งมาถึงพี่เห็นว่าใครสวยยังเลยแซบมากเลยอ่ะต้องคนนี้
บอกว่าอย่าจีบนะลูกค้าเราไม่ได้นี่เป็นใครไปไม่ได้ค่ะนี่แพรมาเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวยจริงๆด้วยนั่นเลย
สวัสดีค่ะ นี่ให้เห็นชุดทั้งชุดเลย เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องสไปซ์ค่ะ
โอเคน้องสไปซ์มาจากสาขาไหนคะ
สาขายะลา
โอ้สาขายะลานะคะ
ปัตตานีก็หน้าตาดีแล้วยะลาก็หน้าตาดี
มากับพี่ไพฑูรย์ค่ะ
มากับพี่ไพฑูรย์นะคะเห็นพี่ไพฑูรย์เนี่ยช่วยถือกระเป๋าช่วยทุกอย่างเลยนะคะพี่ไพฑูรย์ขับรถนิ่มไหมคะ
อ่ะฮะ
นิ่มมากค่ะ
เอาถามจริงวันนี้รถที่ได้ครั้งได้นั่งเป็นรถ MU-X นะครับเป็นยังไงบ้างฮะ
มิวเอ็กค่ะ รู้สึกว่าแบบ ช่วงล่างนุ่มมาก แอร์เย็นสบายค่ะ
นั่งสบายไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
นั่งสบายไม่เหนื่อยไม่ล้า
วันนี้น้องสไปนั่งตอนหน้าตอนหลังฮะนั่งตอนไหน
นั่งตอนหลังค่ะ ตอนหลังก็คือไม่อึดอัดค่ะ
หลังสุดเลยใช่ปะ
เป็นนั่งตอนกลาง
อ่ะฮะ
ค่ะ
นั่งสบายใช่ไหมฮะ
นั่งสบาย
โอเคเลย
เหยียดขาได้เต็มที่เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ ยืด180ได้เลยค่ะ
โอ้โหนะฮะ
โอ้โหอันนี้คือการันตีนะคะจากลูกค้าเองนะคะ
การันตีเป๊ะมาก
แล้ว ค่ะแล้วทริปนี้ของเราเป็นยังไงบ้างคะที่เราจัดงานอย่างนี้
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ทริปนี้ใช่ไหมคะแบบรู้สึกว่า สนุกมีความสุขอยากให้แบบมีเรื่อยๆค่ะ
โอเค
นอกเหนือจากความสนุกนะเราก็มีมิตรภาพเพิ่มขึ้นจะรู้จักเพื่อนๆด้วยนะครับ
ใช่เราก็ได้รู้จักเพื่อน3จังหวัดแบบที่เราไม่เคยรู้จักไงแบบได้มาพบปะผู้คน
อ่า
ใช
มากมาย
ฮะ
่ใช่
โอกาสต่อไปหวังว่าจะได้มาร่วมกิจกรรมเราอีกเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังไงก็ฝากอีซูซุไว้ในอ้อมอกอ้อม
สไป
ได้ค่ะ
ใจด้วยนะคะน้องสไปซ์
อีซูซุทั้งบ้านค่
โอ้
อ๋อขอบ
ะ
โห love love นะคะขอบคุณน้องสไปซ์ค่
คุณมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใช้แต่อีซูซุตลอด
ะ ขอบคุณนะคะ
ก็บรรยากาศรวมๆก็มันก็มีอบอุ่นในวันนี้นะฮะก็เป็นเหมือนชื่องานเลย
ค่ะ
ISUZU VIP Day นะฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราขออีกหนุ่มหนุ่มบ้างไหม
หนึ่งหนุ่มนะหนึ่งหนุ่มได้เลย
ไปดูหนุ่มๆบ้างนะคะนี่
หล่อสุดต้องฝั่งนู้น เดินเข้ามาเข้ามา
ไป
กี้สาวสวยแล้วต้องเอาหนุ่มหล่อ
ตอนนี้มีแต่คนไม่สบตานะคะเพราะว่าไม่อยากโดนสัมภาษณ์นะคะ
สาวสวย เขินน้องดาย
เดี๋ยว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญหน่อยค่ะเรียนเชิญหน่อยค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ ชื่อสุไลมานอิงดิงครับ
ค่ะจากสาขาไหนเอ่ย
สาขานราธิวาสครับ
โอ้
อ๋อสาขาพิยะ
ใช่สาขาพิยะเพราะว่าเรายังไม่ได้สัมภาษณ์สาขานาราธิวาสเนาะ
ใช่ใช่เลยครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกครับ
ก็สนุกใช่ไหมคะ
วันนี้นั่งรถวีเวกมาใช่ไหมฮะพี่ยักษ์เป็นคนขับเองรถวีเวกเราเป็นไงบ้างฮะ
ก็ขับนิ่งดีครับ
กว้างสบายไหมฮะ
สบายครับ
พี่ยักษ์ขับผมว่าเสียวมาก
พี่ยักษ์บอกว่าลูกค้าที่มากับพี่ยักษ์ไม่มีใครหลับเลยเพราะว่าพี่ยักษ์ขับหวาดเสียว <laughs> ไม่ใช่เพราะรถนุ่ม
พี่ยักษ์พูดเล่นหรอกขับพี่ยักษ์ขับดีใช่ไหมฮะ
ขับดีครับ
รถก็นิ่มไง
ใช่แล้วก็
ช่วงล่างดีครับ
ช่วงล่างดีนะฮะ
ครับ
เข้าโค้งอะไรรู้สึกเป็นไงฮะ
ก็ รู้สึก
มั่นใจ
มั่นใจครับ
นะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เราถึงนี่นะคะฝนตกหนักด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รถที่มีประสิทธิภาพนะคะก็อาจจะไม่มีความปลอดภัยนะคะอาจจะน่ากลัวนะคะแต่ว่ารถ Isuzu Mu X ของเราเนี่ยระบบความปลอดภัยใส่มาเต็มแม็กซ์นะคะรับรองฝนตกนะคะฝนตกฟ้าร้องยังไงก็หายห่วงนะคะขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รับประทานอาหารต่อได้เลยนะคะ
ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้
ใช่
อบอุ่นแบบครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว ต่อไปเนี่ยเราก็เปิดบรรยากาศให้ลูกค้ารีแลกซ์ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอเราอีกครั้งบนเวทีดีกว่า
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลูกค้ามาร่วมสนุกกิจกรรมผมเมื่อตอนเราสัมภาษณ์เมื่อกี้ลูกค้าบอกประทับใจมากนะฮะแล้วก็ได้ลองสมรรถนะของรถด้วยนะเพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักมาก
ใช่พี่อ๊อฟตกหนักมากตกชนิดที่แบบว่าไม่เห็นทางกันเลย
อ่าฮะ
นะคะ
พี่ขับมาพี่ก็เอามิววิกมาด้วยวันนี้ฝนตกหนักมากมองไม่เห็นทางรถคันอื่นจอดข้างทางหมดเลย
โอ้โห
ของพี่ขับมาคนเดียวเลย
ขับฝ่ามาเลยนะคะ
แน่นอนฮะต้องรีบมาไม่ทันนะฮะ
ใช่เพราะว่าลูกค้าที่น่ารักของเรารอเราอยู่
ใช่นะครับ ชื่ออะไรเอ่ย รอซักอ่ะผมมอบเลย น้องดาจากไหนถามก่อน จากไหน
ค่ะในบริษัทอีซูซุเนี่ยค่ะตั้งแต่ปัตตานีมีสาขาเดียว แล้วก็ขยายมาเป็น3สาขาในจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส จนมาขยายมาอยู่ที่หาดใหญ่เมื่อปี 26 แล้วก็ขยับไปอยู่ที่นครเมื่อปี กลุ่มอีซูซุของเราเนี่ยอยู่ 21 สาขานะคะเพราะฉะนั้นการที่พี่ไม่ได้เป็นคนทางใต้และเริ่มมาอยู่ทางใต้ที่จังหวัดปัตตานีก็จะมีความผูกพันกับจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างมากนะคะเราก็หวังว่าน้องๆจะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งตลาดยุคใหม่เนี่ยสำหรับตลาดของออนไลน์หรือสื่อโซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นพี่เองนะคะก็ขอฝากในส่วนของการสื่อสารหรือในส่วนของการประชาสัมพันธ์ต่างๆไว้ในมือพวกน้องๆใน3จังหวัดสำหรับกลุ่มนี้ก็คือ 20 คนนะคะที่มองว่าในส่วนของน้องๆ 20 คนเนี่ยถ้าน้องๆได้มีในเรื่องของการมาร่วมสนุกแล้วก็ตามสโลแกนอะไรนะคะ
แชะแชร์ชิล
แชะ แชร์ชิลและพี่ก็บอกว่ามันขาดไปอย่างนึงมีชิมอีกอย่างนึง
ใช่ อ่า
เพราะตลอดทริปเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้พวกพี่ๆเขาดูแลเรื่องของอาหารการกินอย่าให้ตกหล่นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยหวังว่าน้องๆก็จะให้ความอนุเคราะห์ทางกลุ่มอีซูซุของเรานะคะช่วยทำในส่วนของดำเนินตามสโลแกนที่เราตั้งไว้นะคะแล้วก็หวังว่า เมื่อจบทริปไปแล้วเนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ยจะไม่ขาดหายไปไหนเราขอว่าให้ยังมีความสัมพันธ์กับในกลุ่มอีซูซุหาดใหญ่ของเราใครอยู่ โกรกก็พี่เทวันนะคะซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่นะคะใครอยู่นราธิวาสก็เป็นพี่สุริยะเป็นหัวเรือใหญ่ของเราทางปัตตานีก็จะเป็นพี่เค้กนะคะแล้วก็ทางยะลาก็เป็นพี่ไพฑูรย์ซึ่งในกลุ่มของเราเนี่ยพี่ก็หวังว่าเราจะมีการสานสัมพันธ์ต่อเนื่องกันนะคะอย่าจบแล้วจบเลยนะคะอย่างอะไรนะเพลงคำมั่นสัญญานะก่อนจากกันเราขอสัญญาว่าเรายังจะต้องมาพบกันใหม่นะคะแล้วก็เราก็จะได้ เป็นทีมรุ่นใหม่ซึ่งสามารถที่จะ จับมือร่วมไปกับทางกลุ่มอีซูซุของเรานะคะโอกาสถ้าเรามีการจัดทริปหรือมีเรื่องของการจัดกิจกรรมอะไรนะคะเราก็อยากจะให้ทางน้องๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราใหม่สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมครั้งแรกที่เราเน้นกลุ่มของ น้องๆคนรุ่นใหม่ ซึ่ง มีความสามารถในเรื่องของสื่อโซเชียลนะคะก็ฝากน้องๆไปทุกท่านเลยนะคะแล้ววันนี้ตลอดวันก็ค่อนข้างเหนื่อยบางคนก็รู้สึกเอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนง่วงนอนหรือไม่สบายหรือเปล่าที่ไหนได้บอกว่าเมื่อคืนตื่นตั้งแต่เช้าบางคนบอกเมื่อคืนไม่ได้นอนมาเลยนะคะก็เดี๋ยววันนี้ทานข้าวอะไรเสร็จแล้วก็วันนี้ก็ให้นอนหลับสบายนะคะเพราะว่าโรงแรมที่เราเลือกเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวของจังหวัดสงขลานะคะในโอกาสนี้ก็ขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งที่สละเวลาและให้เกียรติกับกลุ่มอีซูซุหาดใหญ่ของเรานะคะที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็มีความสุขและมีความทรงจำที่ดีกับกลุ่มอีซูซุของเราในวันนี้และในวันข้างหน้าตลอดไปขอบคุณค่ะ